ที่อยากจะฝากครับก็คือหนึ่ง เราต้องหัวไวใจกล้าครับ
อืม
ถ้าเราหัวไวใจกล้าเนี่ยเราจะมีโอกาสคว้าความสำเร็จได้มากกว่าดีกว่าถ้าเรานอนอยู่บ้านแล้วนั่งคิดนะครับว่าทำได้ไหม
อืม
ฉันไม่ทำดีกว่ามันก็จะมีคำตอบเดียวก็คือไม่ได้
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมอมร อมรรัตนานนท์คนนำทางวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูความสำเร็จของคนวัยหนุ่มผมยืนอยู่ท่ามกลางแปลงของหน่อไม้ฝรั่งอินทรีย์ณที่นี้คือหมู่บ้านเกษตรอินทรีย์ ท่าดินดำอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับ
ผมสันติภาพจุลิวลีครับประธานแปลงใหญ่พืชผักหมู่ที่2ตำบลท่าดินดำอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับ เราเป็นคนที่ต้องทดลองดูก่อนนะครับ ถ้าเราเจอปัญหาตรงไหนเราก็แก้ปัญหาตรงนั้นแล้วทีเนี้ยเกษตรกรเนี่ยเขาจะเชื่อคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่าครับหลังจากนั้นเขาจะได้แนวคิดที่ดีเวลาเขาเจอปัญหาเราสามารถแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรได้ครับ คติประจำใจผมครับก็3ทอครับทททก็คือทำทันทีครับ
สันติภาพก่อนที่จะมาเป็นเกษตรกรเต็มตัวเนี่ยแต่ก่อนนี้ทำอะไร
แต่ก่อนนี้ครับก็คือผมก็คือเป็นครีเอทีฟครับอยู่ค่ายเพลงแล้วก็ ทำงานมาประมาณ4 ปีครับแล้วก็
อือฮึ
อ่านหนังสือเล่มหนึ่งครับเกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่ ก็เลยมีความท้าทายครับว่าเราอยากจะใช้ชีวิตแบบ
อืม
พอเพียงบ้าง
ปลูกอะไรฮะครั้งแรกที่ลงมือปลูก
เราก็ปลูก ผักทั่วไปครับ
อ่า
ที่เช่นปลูกผักบุ้งปลูก
อ่า
ทุกอย่างแม้แต่ปลูกหน่อไม้ฝรั่งด้วย
อ่า อืม
เราก็คิดว่าคำว่าเกษตรพอเพียงตอนนั้นเราตีโจทย์ไม่แตก
ก็คือทำสารพัดอย่าง
เอาสารพัดอย่างไปเลยแล้ว
ทำเพื่อกินว่าไงทำเพื่ออยู่
คือตอนนั้นทำเพื่อขายเลย
เอาทำเพื่อขาย
ทำเพื่อขายเลย
แต่ได้กำไร18 บาท
18 บาทแล้ว
แล้วเป็นยังไงพอได้18 บาทโดนแม่ว่าแล้ว
โอ้แม่ สวดยับเลยไถ
ตัวเราทำยังไงที่จะเดินหน้าต่อ
ก็เลย ท้าครับท้ากับแม่ว่า
อ่า อ่า
ถ้าอยาก ถ้าพรุ่งนี้
อืม
ผมได้ต่ำกว่า18 บาทเนี่ยพรุ่งนี้ผมก็จะยอมไปไถ
อ่า อ่า
ผลปรากฏว่าผมขายได้21 บาท อันนี้เรื่องจริงครับ
<laughs> นี่กี่ปีแล้วเนี่ยกี่ปี
ย้อนไปตั้งแต่ปี59ครับปี 59แต่
โอ้59 ที่ตอนนี้664เนาะ
64แล้วครับประมาณ
อ่า
4-5 ปีแล้วทีเนี้ย
โอเค
ผมดูแล้วว่าไอ้21 บาทตรงเนี้ยเราไม่สามารถสู้กับ
ฮะ
ความคิดของผู้ใหญ่ได้
ครับ
ผู้ใหญ่เขาจะพูดว่าเนี่ยฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนเห็นไหม
ฮะ
เนี่ยทำอย่างเงี้ยมันก็จะเจ๊ง
แล้วมาเจอจุดที่มันพลิกว่าจริงๆมันประสบความสำเร็จได้คือ
คือช่วงนั้นผมมีความรู้เรื่องการเกษตรเนี่ยแบบติดลบเลยพอติดลบเนี่ยมันจะมีของกระทรวงเกษตรนะครับ
อ่า อ่าฮะ
เขาเรียกโครงการ Young Smart Farmer
อ๋อ
ก็คือเปิดรับผู้ที่สนใจเรื่องเกษตรประมาณอายุ
อ่า
17 ถึง 45
อ่า
แล้วช่วงนั้นผมอายุ 30 กว่าๆ
อ่า
ตอนนี้ผมก็ 36 ก็ยังไม่ถึงเกณฑ์ก็คือ
เลยตัดสินใจเข้าร่วมโครงการนี้
เข้าร่วมเลย
ด้วยใจที่เรารักอยากจะเอาชนะ
ใช่ ใช่
ด้านหนึ่งคือเอาชนะครอบครัวแต่เอาชนะตัวเราเองด้วยอืม
ใช่ ใช่ครับ ก็ ไปถึงปุ๊บโจทย์แรก
ฮะ
แม่ก็ตั้งเป้าไว้ครับแม่ก็ตั้งเป้าไว้ว่า
ฮะ ฮะ
ถ้าเข้าโครงการนี้นะทำยังไงก็ได้ให้มะนาวที่บ้านเนี่ย
ฮะ
7 ปีไม่เคยเป็นลูกเนี่ยออกลูกให้ได้ก่อน
ฮะ <laughs> เออโจทย์หนักมาก
ผมก็เลยเข้าไปถึงตรงนั้นนะครับพอเข้าไปถึงระบบของโครงการของกรมส่งเสริมนะครับเขาจะ
ครับ ฮะ
อธิบายได้ดีมาก
ครับ
เราเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่เขาหยอดน้ำให้
อืม
เขาบอกว่าเราควรทำยังไงเราควรปลูกแบบไหนวิถีเกษตรพอเพียงจริงๆ
อืม อืม อืม
ควรทำยังไง
อืม
ทีเนี้ยเหมือนเราไปได้วิชามาแล้ว1 ปี
อืมอ่า
1 ปีทีเนี้ย
ใช้เวลา1 ปีเต็ม
1 ปีเราปรับใหม่ครับจากที่ผมทำ2 ปีเนี่ย
ฮะ
ไอ้2 ไร่เนี่ยในหนึ่งปีเนี่ยผมปรับใหม่เลย
ฮะ อ่า
ผมทำแค่เอาเริ่มจากหน่อไม้ฝรั่งเลยเช่นภรรยาผมชอบกินเราเอาพืชที่เราชอบกินก่อนตั้ง
อืม อ่า อือฮะ
ปลูกประมาณแค่1 งานครับ
อืม
ผลปรากฏว่าเฮ้ย1 งานผลผลิตได้ดีมาก
ครับ
วันละกิโลก็10 วันก็10
อ่า
กิโลแล้ว
อ่าฮะ
ก็เลยมองว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันน่าจะเป็น มันเป็นพืชแบบรายได้รายวันแล้วก็เลยชวนเกษตรกรนะครับประมาณ
อืม อืม
6-9 ราย
อืม
มาร่วมทำกันแล้วจดเป็นวิสาหกิจชุมชนเล็กๆก็คิดว่า
อืม อืม จุดที่ไปชวนเกษตรกรมาเข้าร่วม ในสิ่งที่เราทำเนี่ย
ครับ
ยากเย็นไหมเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยบางทีการที่จะปรับวิถีชีวิต
ใช่ครับ
จากเดิมเนี่ยโอ้โหมันยากมากหลายคนเขาบอก
ใช่ครับ โหยากครับในชุมชนผมเนี่ย
ครับ อืม
มันมี37 ครัวเรือนนะครับ
อืม
เราได้คนที่สมัครใจอ่ะคือแค่6
อืม
คน
หกหก
6 คน
ครัวเรือน
ใช่ครับ
ที่เข้าร่วมกับเราอืม
ใช่ใช่แต่6 ครัวเรือนตอนนี้เขายินดีที่จะปรับเปลี่ยน
อืม
เขาคิดว่าการทำพืชเชิงเดี่ยวของเขาเนี่ย
อืม
มันไม่สามารถตอบโจทย์เพราะยิ่งทำมันก็ยิ่งต้นทุนสูงขึ้น
อืม
รายได้ต่ำขึ้นเขาก็อยากหาอะไรที่ทางเลือกใหม่
อืม อืมถ้าพูดถึงณตอนเนี้ย ประสบความสำเร็จแล้วหรือยังถ้าประเมิน กี่เปอร์เซ็นต์ที่เราทำ
ถ้าประเมินตอนนี้เราสามารถนำเงินจากต่างประเทศเข้ามานะครับปีหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ 1.6 ล้านบาท
โอ้เฉพาะกลุ่มเกษตรอินทรีย์ที่นี่นะ
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้เงินจากต่างประเทศนะครับเข้ามา
ตอนนี้เราดีลกับต่างประเทศได้โดยตรง
ใช่ครับ
โดยผ่านกระทรวงพาณิชย์
ใช่ครับผ่านเราขายในเว็บไซต์ก็คือ
ส่งออกประเทศไหนบ้าง
redmart.com ที่เป็นที่สิงคโปร์เป็นโบรกเกอร์อยู่หลักๆหน่อไม้ฝรั่งที่จะไปนะครับคือยุโรป
อืม อืม อืม
แต่ปีนี้เปลี่ยนใหม่ละ
อืม
เปลี่ยนจากตลาดยุโรปแล้ว
อืม
เราจะเข้าสู่แคนาดาและก็สหรัฐอเมริกา
อืม
ก็คือเราได้รับสนับสนุนจากลูกค้าเดิมนะครับก็
อืมอืม
อยากให้เราไปเล่นตลาดแบบนั้นบ้าง ก็ปีแรกที่เราเข้าไปในปีแรกครับ
อืม
ผลปรากฏว่า rate เขาจะมี rate
ครับ
ผลผลิตหน้าใหม่นะครับ
อ่า
จาก5ดาวเราได้4ดาวครึ่ง
โอ้
มันเป็นการตอบรับที่ดีมาก
เป็นการสตาร์ทที่ดีมากฮะฮะ
ใช่ครับ เมื่อก่อนเรา MOU ไว้ที่อาทิตย์หนึ่ง 800 กิโลกรัมมาครับ
ฮะ ฮะ
ตอนนี้ตั้งแต่สภาวะโควิดมาครับ
ฮะ
ผลปรากฏว่าออเดอร์ที่ว่าเขาขอมาก็คืออาทิตย์ละ2ตัน
อืม
ตอนนี้เราจะต้องเมื่อปีที่แล้ว เราคาดการณ์ว่า
อืม
ปีนี้เราจะมีผลผลิตส่งออกประมาณ30ตันต่อปี
อืม30 ตันจากกี่ครอบครัวนะ
31 ครัวเรือนครับ
31 ครัวเรือนสามารถเก็บเกี่ยวได้ถึง30
ใช่ครับ
กว่าตัน
ใช่ครับ
ต่อรอบ
ใช่ครับ
วันนี้พูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่ากลุ่มเกษตรอินทรีย์ที่นี่
ครับ ครับผม
ไม่ได้มีพ่อค้าคนกลาง
ไม่มีครับ
จากผู้ผลิตถึงมือ
ใช่ครับ
ผู้ซื้อ
ใช่ครับ
จากต่างประเทศผู้บริโภคโดยตรงเลย
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะที่นี่เราทำเป็นระบบ QR code หมดเลยครับก็คือ
อืม
ผลผลิตแต่ละบุคคลเนี่ยที่เข้าไปสู่ในห้างก็ดี
ครับ ครับ
ในเว็บไซต์ก็ดีหรือปลายทางที่เป็นยุโรปก็ดีเนี่ย
อืม อืม
ผู้บริโภคสามารถ
อืม
เอาสมาร์ทโฟนสแกนปุ๊บแล้วเห็นหน้าเกษตรกรได้เลย
อืม
จะได้รู้การรอบการผลิตว่าวันหนึ่งเขาได้เท่าไหร่
ครับ
ตอนนี้เขาได้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านซื้อมาเนี่ย
อืม
เป็นทุนให้เกษตรกรเนี่ยไปเท่าไหร่
อืม
มันจะเริ่มมีความสนุกระหว่างเกษตรกรกับผู้ซื้อด้วยกัน
ครับจากปัจจุบันเนี่ยจาก
ครับ
ที่เราใช้แค่น้ำหยดน้ำซึม
ครับผม
ในอนาคตจะมีอะไรนะโดรนใช่ไหมโดรนเนี่ยมาช่วยอะไรโดรนมา
จะมีโดรนครับจะโดรนเนี่ยจะมาช่วยในการลดเรื่องแรงงาน
อ๋อ
คือแน่นอนว่าเกษตรอินทรีย์ครับเราจะต้องฉีดปุ๋ยบ่อยมาก
อ่า อ่า
ฉีดปุ๋ยฉีดสารชีวภาพบ่อยมากมันจะไม่เหมือนแบบปุ๋ยเคมีครับที่ว่าเขาจะให้อาทิตย์ละครั้งแต่ระบบอินทรีย์เกษตรอินทรีย์เกษตรออร์แกนิกครับ
อืม ครับ ฮะ
เขาจะต้องให้บ่อย3 วันเว้นวัน
อืม ความถี่จะเยอะขึ้น
ใช่ทีเนี้ยถ้าเราเอาระบบการจัดการของโดรนเนี่ยมาใช้
มันจะประหยัดแรงงาน
เช่น1 ไร่เนี่ยสามารถบินได้3นาทีแบบเนี้ยมันก็ตอบโจทย์แล้ว
อืม อืมบอกตรงๆพี่ภูมิใจมากกับสันติภาพอายุเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้36ปีครับ
36 ปีสามารถที่จะเป็นแก่นแกนในการระดมความร่วมมือของพี่น้องเกษตรกร
ครับ ครับ
มาเป็นหนึ่งแล้วก็พัฒนาอาชีพต่อยอด สร้างรายได้ให้เกษตรกรภูมิใจไหมถามจริงๆ
จริงๆความภูมิใจผมต้องบอกว่า ถ้าเกษตรกรแค่ร่วมมือกัน
อืม
ผมก็ภูมิใจแล้วเราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะ ประสบความสำเร็จตรงนี้ตอนแรกผม
แต่มันสำเร็จแล้วอ่ะตอนนี้
ใช่ผมตอนแรกผมตั้งเป้าว่าปลวกสูงโมเดลเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นน่าจะสำเร็จจริงๆประมาณ5ปี
อืม
ผมปรากฏว่า2ปีปุ๊บเรามาถึงจุดนี้แล้ว
อืม
อันนี้ผมต้องขอบคุณเกษตรกรด้วยต้องขอบคุณหน่วยงานภาครัฐ
อืม อืม
ต้องขอบคุณทุกหน่วยงานทั้งเอกชนทั้งสื่อ
อืม
ทั้งพวกพี่ด้วยที่เข้ามาเห็นความสำคัญของเกษตรกรว่าเฮ้ย
ครับ อืม
พวกเรายังมีตัวตนอยู่
อ่า
เราสามารถ ขยายโมเดลต่อก็คือตอนนี้เราที่นี่นะครับ
อ่า อ่า
ไม่ใช่แค่ขายอย่างเดียว
อืม
เราเปิดรับแหล่งความรู้ด้วยมาแลกเปลี่ยนความรู้ด้วยกัน
ยินดีที่จะเอาประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ่ายทอดไปให้กับคนรุ่นใหม่หรือเกษตรกรกลุ่มไหน
ครับผม ยินดีครับยินดีครับเพราะ
ติดต่อยังไง
ตอนนี้ก็คือ Facebook นะครับก็คือบ้านไร่อินทรีย์มีสุข
อ่า บ้านไร่อินทรีย์มีสุข
หรือติดต่อผ่านสำนักงานเกษตรอำเภอชัยบาดาลได้เลยครับ เพราะที่นี่เราเป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ของสำนักงานเกษตรอำเภอชัยบาดาล
อืม เอาละ สันติภาพ ถือว่าเป็นหนึ่งในแบบอย่างของคนรุ่นใหม่ที่จะพลิกประวัติศาสตร์เกษตรกรพลิกประวัติศาสตร์เกษตรกรรมไทย มีอะไรอยากจะพูดผ่านคนรุ่นใหม่หรือสังคมไทยให้เห็นความสำคัญของอาชีพนี้
ก็ ที่อยากจะฝากครับก็คือหนึ่ง เราต้องหัวไวใจกล้าครับ
อืม
ถ้าเราหัวไวใจกล้าเนี่ยเราจะมีโอกาสคว้าความสำเร็จได้มากกว่าดีกว่าถ้าเรานอนอยู่บ้านแล้วนั่งคิดนะครับว่า
อืม
ทำได้ไหม
อืม
ฉันไม่ทำดีกว่ามันก็จะมีคำตอบเดียวก็คือไม่ได้
อืม
แต่ถ้าเรานั่งคิดว่าทำได้ไหมแล้วเราลงมือทำเลย
อืม
มันก็จะมีสองคำตอบเองครับว่าได้กับไม่ได้
อืม อืม อืมอืม
นั้นมันคือ 50-50
อืม
ผมคิดว่าเราควรทำแล้วในวิกฤตอย่างนี้ครับ
อืม
ผมเชื่อว่าผักหรือต่างๆที่มันเป็นความรู้สึกแบบปลอดภัยหรืออะไรที่มัน
อืม อืม
ผู้บริโภคแล้วรู้สึกปลอดภัยเข้าถึงได้ง่ายเนี่ย
อืม อืม
วิกฤตโควิดแบบนี้
อืม
ผมคิดว่าตอบโจทย์ที่สุด
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกษตรกรที่ทางรายการ คอคนนำทางบอกตรงๆว่าชื่นชมมากนะครับเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จพลิกผันจากอาชีพสายการเรียนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเกษตรเลยแต่ด้วยความรักในอาชีพเกษตรกร กลับมาพลิกฟื้นผืนแผ่นดินแม่ของตนเองจนกระทั่งประสบความสำเร็จ ความสำเร็จนี้สันติภาพบอกว่าอยู่ที่หัวเราครับสมอง คิดไวใจกล้านะครับกล้าลงมือทำและลงมือทำทันทีทุกคนจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนที่สำคัญ ความสำเร็จนั้นต้องอาศัยการทำงานเป็นเครือข่ายนะครับเราจะโดดเด่นเพียงลำพังไม่ได้นะครับจะต้องอาศัยสร้างความร่วมมือเกษตรกรในพื้นที่ให้รวมกันเป็นหนึ่งเพื่อสร้างพลังต่อรองอำนาจทางการตลาดและที่สำคัญต้องกล้าเปิดใจรับครับเปิดใจรับหน่วยงานหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะเติมเต็มบนเส้นทางแห่งอาชีพการเกษตรให้ประสบความสำเร็จได้ครับ